ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะก็อยู่ผมแล้วนะครับผมนะสกลอดนะผมซึ่งตอนนี้นะผมผมก็จะมาทำการ พูดเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับเออเรื่องลงคลิปนี่นะครับนะว่าทำไมหายไอ้เหี้ยบางคนนะเว้ยบาง channel เนี่ยเขาหายไปเป็นแบบอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งเต็มที่อ่ะแต่กูเนี่ยสี่เดือน หายไปไหนสี่ห้าเดือน คือผมอยากจะบอกว่า มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งเว้ย อันนี้ผมจะบอกให้หมดเลยแล้วกันนะ มันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งเว้ยที่ผมตัดต่อคลิปอยู่ดีๆนะ เออตัดต่อคลิปอยู่ดีๆเอฟเฟกต์แบบฟูฟ้าสปาร์ตปูดปูดพออัพคลิปนั้นเสร็จไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะ พอหลังจากนั้นมาสักประมาณ สองสาม วันก่อนที่ผมจะลง live stream ไปล่าสุดนะ มันก็เกิดขัดข้องตอนที่ผมกำลังจะตัดต่อแล้ว ค้างครับผม ทุกอย่างมันค้างไปหมดเลยครับ หลังจากที่ตอนแรกเปิดมาอยู่ดีๆเฮ้ย โคตรจะลื่น พอหลังๆมาแม่งค้าง ไม่รู้เป็นเพราะอะไร น่าจะเป็นเพราะ ซี พี ยู มันเก่าเกินไป เพราะว่า ซี พี ยู ตอนนี้ที่ผมใช้คือ ไอ ห้า หกพันห้าร้อย นะครับ ก็ มันก็เก่าแล้วนะ มันก็เก่ามากด้วย เก่ามากเลยแหละ เออ ประมาณ ห้าหก ปีหรือ สิบ ปีได้นะ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ก็อยากจะมาบอกว่า ผมจะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับ คนดูยังไม่หายใช่ไหมยังไม่หายใช่ไหมครับ คนดูครับ ยังไม่หายใช่ไหมบอกผมที เออ ยังไม่หายนะ เดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับ หรือว่า stream แล้วนะ ก็จะประมาณวันที่นะ อย่างเมาส์ผมไม่แน่ใจนะว่ามันประมาณวันไหนนะ เพราะว่าผมจะสั่งของวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ของเขาบอกว่าจะส่งจันทร์ถึงเสาร์ว่าจะส่งวันนี้นะครับ หรือไม่ก็ส่งวันนี้นะ ก็ก็จะไปหาพี่ที่เขาประกอบคอมเครื่องนี้ผมนะครับ ถ้าเขาไม่อยู่ก็คงวัน สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นั่นแหละครับ ที่ผมจะได้ลงคลิปนะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ประมาณช่วงวันนี้แหละ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย เออ ชัวร์ๆนะครับ ถ้าชัวร์ๆก็คือ ยี่สิบ เลยนะครับ ที่จะกลับมาลงแบบเต็มตัวนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนยังจะต้องดูผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันปิดเทอมแล้ว ผมก็อยากจะอัดตอนนี้ให้ทุกคนดูเลยนะ เพราะว่ามันก็ยังเล่นได้นะครับ เกมนะมันก็ยังเล่นอะไรได้อยู่นะครับ แต่ว่าภาพที่ออกมามันจะไม่สวยครับ มันคนดูก็เออเออเออทำไมมันกระตุกจังครับพี่ ทำไมมันกระตุกจังครับน้อง ทำไมมันจะกระตุกอย่างไรครับ ภาพมันจะไม่สวยนะครับ แล้วเวลาคนดูเนี่ย ผมเข้าใจอรรถรสในการคนดูเว้ย มันจะแบบมันกระตุกแล้วมันไม่น่าดูอ่ะ เออ พอมันไม่น่าดูแล้วมันก็แบบ มันก็ไม่มียอดวิว ก็ไม่มีคนดูอย่างเงี้ย เออ พอทำไปทำไปมันก็ไม่มีอยู่ดีอ่ะ เออ ผมก็เลยเข้าใจไง เพราะแต่ก่อนผมก็เคยเป็นเว้ย มันก็ไม่มีคนดูเลยแหละเออ ถึงปัจจุบันมันก็ไม่มีอยู่ดี <laughs> แต่มันก็ถือว่ามันมันยังมีอยู่แต่ว่ามันผมกำลังผมตอนนี้ผมเอ่อกำลังจะสั่งวันที่เนี้ยที่ผมบอกสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยที่ผมจะสั่งซื้อ ซี พี ยู ตัวใหม่นะครับนะเดี๋ยวมารีวิวด้วยนะครับนะพอสั่งมาแล้วประกอบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลืมมารีวิวด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอืม โอเคเนาะ โอเคก็ผมมาบอกแค่นี้นะครับผมอยากให้แบบคนดูทั้งช่องเนี่ยทั้งสามร้อยกว่าคนเนี่ยเออถึง sub กูจะลดมาเยอะๆก็เถอะนะ <laughs> แต่ก่อน sub แม่งเยอะมากตอนนี้แม่งลดเหลือสามร้อยกว่าคนเนี่ย <laughs> สามร้อยนิดๆเองเนี่ยผมก็อยากจะบอกทั้งสามร้อยคนนะครับหรือว่าประมาณ เออประมาณนั้นแหละนะครับผมอยากจะบอกว่าผมจะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับช่วยรอผมอีกสักนิดนึงนะครับ รอมาสี่เดือนแล้วก็ต้องรอได้อีกแหละเออนะก็ยังมี น้องๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับทักมาใน Facebook ผมนะครับ นะตอนที่ผมไม่ลงคลิปไปสองอาทิตย์นะ ผมก็ ตอนนี้ผมแบบ ประมาณเดือนมกราไม่ก็พฤศจิเอ้ยหรือว่าธันวาธันวาธันวาเข้าใกล้มกราเนี่ยมันก็ยังมีแบบพี่ๆน้องๆเขาทักมานะครับว่า เป็นไรทำไมถึงไม่ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะเราติดตามอยู่ตลอดนะผมก็อยากจะบอกพี่ๆเขาว่า ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจนะครับแต่ว่า ตอนนั้นผมประสบปัญหาในการอัดคลิปอะไรไม่ได้เลยนะครับอ่ะ คราวนี้ผมว่ามันคงจะไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าผมเอาตัวแรงเลยนะครับ Gen สิบอะรู้จักเปล่า ไอห้า Gen สิบอะรู้จักเปล่าบอกแค่นี้แหละว่า ไอ ห้า Gen สิบนะครับ ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่ที่กูพูดมาคงจะไม่เสียเปล่านะครับทุกคนครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอันยองงามเซโยโอ้กูไม่ได้พูดคำนี้นานมาก